โอนามิไง
ค่ะ อุ๊ยอย่างนี้เนี่ยเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเอาของที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพไปใช้ดีกว่า
ใช่ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะว่าของปลอมมันราคาเท่าไหร่เราก็ถามเอ๊ะของปลอมเขาราคาเท่าไหร่เราฟังแล้วบอกเฮ้ยพระเจ้าเพิ่มเงินอีกนิดเดียวเองก็ได้ของแท้ๆที่มันแบบมีประสิทธิภาพได้ผลอะไรอย่างเงี้ยสบายเลยทั้งนั้นอะ
ใช่ อ๋อ ค่ะ อืม แต่เห็นบอกว่าโอนามิชุดหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมากเลยใช่ไหมคะคุ้มมาก
อย่างของรุ่น NANO -WELL ทนทานที่สุดอย่างที่บอกใช่ไหมคะ
ก็คือรุ่นนี้ ค่ะ
อายุการใช้งานโดยปกตินะ 4 ปี
ค่ะ 4 ปี
แต่ถ้าคุณใช้ดีๆอย่างเช่นก็ซักตามเวลาที่มันควรจะเป็นดูแลดีๆซักให้ถูกวิธี
อืม ค่ะ
5-6 ปีอยู่ได้สบาย
โอ้ค่ะ
อย่างวิธีการซักคุณก็เอาไปใส่ในน้ำยาซักผ้าเด็ก
อืม
นะคะก็ คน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 น้ำยาซักผ้าเด็กแกว่งแกว่งให้มันแบบว่าคราบอะไรต่างๆที่มันพอจะติดอยู่เนี่ยมันก็ละลายไปกับน้ำเอาขึ้นมาก็ล้างน้ำธรรมดาเวลาบิดก็แค่บีบอย่าไปบิดื
ค่ะ อ ม
นะคะเวลาจะ
ทำไมอะคะทำไมถึงบิดไม่ได้
คือถ้าบิดเนี่ยมันจะทำให้รูปร่างของชุดเนี่ยมันไม่คงทนคือเราก็ควรจะถนอมมันเอาไว้นะคะแล้วก็เวลาตากก็ไม่ควรไปใส่ไม้แขวนก็คือควรจะแค่เอาไปตากไว้บนตะแกรงคือมีตะแกรงแล้วก็เอาไปพาดเอาไว้แล้วไม่ตากแดดก็คือเอาไปไว้ในที่ร่มให้ลมมันโกรกธรรมดาก็แห้งก็สบายแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วเรื่องของกลิ่นไม่ต้องกลัวมันไม่จำเป็นที่จะต้องซักบ่อยเพราะว่าโดยปกติเนี่ยอย่างคนอ้วนๆใช่ไหมคะเขาจะมีเชื้อแบคทีเรียก็ทำให้มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวคือเป็นกลิ่นประจำตัวของคนอ้วนเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าพอปกติเนี่ยใส่ตัวอื่นก็จะมีกลิ่นอับขึ้นมาละแต่ตัวนี้ไม่มีนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
ใส่อยู่ได้ที่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ซักครั้งก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
มันถึงได้ช่วยให้การใช้งานของมันได้อยู่ทนแล้วก็อยู่ยาวนานโอนามิ
ค่ะ ค่ะ
NANO -WELL เนี่ยนะคะจริงๆแล้วทุกรุ่นเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นกางเกงที่เอวสูงบางคนเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของเวลาออกไปข้างนอกใส่ไซส์เดียวบ้างเกาะอกบ้างใช่ไหมคะก็หญิงก็จะใช้เป็นวิธีนี้ค่ะบางทีเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นก็จะใช้เป็นกางเกงชั้นใน
อืม อืม ค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะแล้วมันก็จะสามารถดูแลเราได้ถึงนี่เลยค่ะแล้วเวลาเราไปทานอาหารช่วยได้มากเลยรู้ป่ะเพราะว่ามันจะช่วยบล็อกกระเพาะอาหาร
อ๋ อ อ๋อ
ก็คืออย่างสมมติว่าเวลาเราทานอาหารหนึ่งกำปั้นมันควรจะอิ่มแล้วบางคนที่ไม่ใส่กินเข้าไปเรื่อยๆมันก็เริ่มพอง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 แต่ถ้าใส่โอนามิตัวนี้เนี่ยเขาจะบล็อกไว้อยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาออกไปืไหนมาไหนก็จะใส่ไปด้วยเลยนะคะหรือว่าบางคนใส่เป็นกระโปรงจะกันโป๊ไปด้วยก็ได้ค่ะกันโป๊ไปด้วยก็ใส่เป็นกางเกงขาสั้นอันนี้มันหลาย choice ทางเลือกมากเลยก็สามารถใส่ได้ทั้งกางเกงขาสั้นทั้งเสื้อหรือว่าบางทีอยากจะใส่เป็นเสื้อกล้ามข้างในก็ใช้เป็นเสื้อก็ได้
ค่ะ อะ อ ม ค่ะ อื ม อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามา adapt ใช้กับชุดที่เราใส่ออกไปนอกบ้านเป็นประจำได้เลย
อืมค่ะเห็นบอกมาว่าวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากใช้แล้วหุ่นสวยหุ่น
ค่ะ
firm fit แบบพี่หญิงแบบนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นอะไรอะคะพี่หญิง
อือหือ แน่นอนนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ40 สายแรกเท่านั้นอันนี้ก็คือต้องรีบหน่อยโทรมาที่1144นะคะหรือ 023518000 นะคะโทรมาได้เลยนะคะเดี๋ยวนี้40 สายแรกหญิงจะลดให้ 25% 25% แล้วแถมด้วยนะคะหญิงจะมีเป็น
โอ้
Firming Mat นะคะแล้วก็
ค่ะ
Hot Gel Cool Gel แล้วก็
อืม
oil spa หรือว่า body lotion นะคะชุดใดชุดหนึ่งคุณสามารถเลือกไปได้
ค่ะ
1 ชุด
โอ้โฮ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะซื้อทีละ 2 ชุด เพราะมี 2 สี มีสีครีมด้วยสีดำด้วย
อา อะสลับกันไป
อยากได้ 2 ชุดมาสลับกันใช้ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มให้เป็น Nano Slimming Belt ด้วย 1 ตัว Nano Slimming Belt ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี
โอ้
NANO เหมือนกันนะคะราคาก็อยู่ที่
ค่ะ
1,500 บาท แถมให้ไปเลย
อืม
นะคะ หรือว่าถ้าคุณยังไม่อยากเอา Nano Slimming Belt อยากจะได้เป็นชุดผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้
ค่ะ
ก็ให้เปลี่ยนจาก Nano Slimming Belt เป็นชุดผลิตภัณฑ์ไป 2 ชุด
โอ้โฮอย่างงี้คือทั้งลดราคา 25%เนาะแถมยังแถมของแถมอีกเยอะมาก
ค่ะ ใช่ แต่ว่าคุณผู้ชายอย่าน้อยใจค่ะ กลัวคุณผู้ชายน้อยใจ
ค่ะ
For Men ก็มี For Men มีอันืนี้ไม่จำกัดสายนะคะ
อ ม
ลดให้ 50% เลย
ค่ะก็ถือเป็นโปรโมชันที่ดีมากๆ40สายแรก
ใช่แล้ว
นะคะย้ำเบอร์กันอีกทีค่ะพี่หญิง
1144 นะคะ หรือ 023518000 นะคะที่สำคัญต้องย้ำนิดนึงว่าขอเป็น
อา
2 เบอร์นี้เท่านั้น เพราะว่าถ้าไปเบอร์โทรเบอร์อื่น
ค่ะ
หรือว่าไปเดินดูตามท้องถนนทั่วไปไม่มี เพราะว่า
อ
โดยปกติแล้วเนี่ยโอนามิเนี่ยเขาจะขายตรงที่
ืม
1144 เท่านั้น โทรไปสอบถามรายละเอียดก็ได้
อา
หรือว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการวันนี้แล้ว ตังยังไม่มีเพิ่งต้นเดือนใช้ตังไปหมดแล้ว <laughs> โทรไปจองสิทธิ์ก่อนก็ได้ค่ะ
อา อะสำคัญมากอันนี้ <laughs> อา
ที่ 1144 หรือ 023518000 นะคะ
อ
พอืไปถึงปลายเดือนปุ๊บ
ม
ได้เงินเดือนมาเสร็จเรียบร้อย เราจะให้ Messenger ไปส่งให้ถึงบ้าน แล้วคุณก็จ่ายเงินมากับ Messenger ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยง่ายมากสบาย
อา ง่ายๆ ไม่พลาดด้วยสำหรับสิทธิพิเศษแบบนี้โอ้โฮถือว่าเป็นโปรโมชันเป็นเคล็ดลับดีๆจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หลังคลอดน้องหรือว่าจะเป็นสาวๆที่หุ่น
ค่ะ
big size
ใช
นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งหนทางนะคะที่ง่ายๆที่สำคัญเห็นผลจริงในระยะเวลาที่รวดเร็วค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษนะคะที่มาร่วมแบ่งปันเคล็ดลับดีๆค่ะคุณนราวรรณจันเจริญหรือว่าพี่หญิงขอบคุณค่ะ
่ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ